วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะครับ ที่ผมมีอาการเส้นประสาทอักเสบ ซึ่งผมก็อยากจะหายเร็วขึ้น คือก็มีตัวช่วยนะครับ เป็นตัวไฟโตเอซีตัวนี้ทานง่ายนะครับ เหมือนถ้าเกิดว่ากินน้ำเนี่ยบางทีมันจะรั่วทางปากแต่อันนี้ก็สามารถเทใต้ลิ้นได้นะครับ อมไว้ครับ ประมาณ30 วิมันละลายไปเองครับ ตาเหมือนกระพริบได้ข้างเดียวครับ เพราะว่า อีกข้างหนึ่งเส้นประสาทอักเสบครับ มันจะ เหมือนอ่อนแรงนะครับ
อัมพฤกษ์ซีกซ้ายใบหน้าอ่อนแรงหรือที่เรียกว่าโรคเบลนะครับ ดีขึ้นได้ภายในระยะเวลาไม่ถึงเดือนได้ยังไง ผมปกติขึ้นนะครับ ประมาณ 80-90% แล้วผมใช้ตัวช่วยอะไรนะครับ ถึงได้ดีขึ้นได้เร็วขนาดนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เชิญครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าผมจะกลับมายิ้มแบบปกติได้ ตาที่เคยปิดไม่สนิทนะครับ วันนี้สายตาผมกลับมาเป็นปกติแล้ว เส้นประสาทต่างๆนะครับ ก็กลับมาเป็นปกติ จากที่เมื่อก่อนเคยหมดหวังเฮ้ยเราจะเป็นแบบนี้ไปตลอดชีวิตหรือเปล่า เราจะต้องเป็นหนุ่มที่แบบปากเบี้ยว ยิ้มไม่ได้ แต่วันนี้ต้องขอบคุณสเต็มเซลล์แล้วก็น้ำมันสนเข็มแดงที่ทำให้ผมเนี่ยได้ชีวิตใหม่กลับมา และทำให้ผมสามารถที่จะมีเวลาอยู่กับครอบครัวดูแลคนที่ผมรัก ผมได้บอกต่อสิ่งดีๆ ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ให้กับคนที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพ ไม่ว่าเขาจะเป็นเกี่ยวกับหลอดเลือดหรือหัวใจเซลล์เส้นประสาทแล้วก็เกี่ยวกับกระดูกมันก็สามารถที่จะช่วยได้ เพราะว่าน้ำมันส่วนเข็มแดงตัวนี้จะช่วยในเรื่องของหลอดเลือดและหัวใจโดยเฉพาะเลย แล้วที่สำคัญนะครับมี best ingredient นะครับรางวัลต่างๆมากมายรวมถึงฮาลาลเนาะมุสลิมก็สามารถที่จะทานได้แล้วก็นำเข้าจากประเทศเกาหลีตัวนี้สเต็มเซลล์อย่างที่ผมได้ทานให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นไปแล้วในต้นคลิป ผมก็ทานต่อเนื่องทั้ง2ตัวเนี่ยคู่กันเพราะมันจะเห็นผลได้ดีมากกว่า3เท่าตัว ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงที่บอกว่าผลิตภัณฑ์ทั้ง2ตัวเนี้ยช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตผมเนี่ยจริงๆจากที่คนเป็นโรคเบลปากเบี้ยวตาปิดไม่สนิทมันรู้สึกแบบขาดความมั่นใจเวลาจะไปไหนมาไหนมองเราแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเราเป็นคนไม่ค่อยสบายเป็นคนที่เป็นอัมพฤกษ์เป็นคนที่ป่วยคือตอนนั้นน่ะพอเราหาคุณหมอเขาก็บอกว่าคือโอกาสหายอ่ะมันมีแต่ว่ามันก็มีโอกาสเหมือนกันที่บางคนเนี่ยเป็นปี2ปี3ปี5ปีข้างบ้านผม20ปียังไม่หายเลยบางคนเป็นตลอดชีวิตแต่วันเนี้ยคือรอยยิ้มเนี้ยมันกลับมาอีกแล้วมันกลับมาเหมือนเดิมได้ต้องขอบคุณจริงๆและขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังต่อสู้เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาหาตัวคุณถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่หาตัวช่วยอยู่ผมอยากลองแนะนำผลิตภัณฑ์ทั้ง2ตัวนี้และขอเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้อาการและก็สุขภาพของทุกคนเนี่ยดีขึ้นอย่างต่อเนื่องวันนี้ถ้าคุณรักตัวเองรักคนรอบข้างอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองผมมั่นใจว่าคุณก็สามารถที่จะมีสุขภาพที่ดีเพื่อดูแลคนที่คุณรักได้เช่นเดียวกัน